พี่ว่าตลอด สิบ ปีเนี้ยเทรนด์ของความต้องการลูกค้าเปลี่ยนไปมาก มันมีเรื่องการดูแลตัวเองอะเพิ่มมากขึ้น สิทธิการรักษาพยาบาลพื้นฐานของประเทศไทยอะเป็นสิทธิ์ที่ดีอันดับต้นๆของโลกเลยนะ เพราะว่าทุกคนสามารถเข้าโรงพยาบาลได้ โดยไม่ต้องจ่ายเงิน
โรงพยาบาลคือธุรกิจแห่งศรัทธา
เราไปโรงพยาบาลความรู้สึกแรกเลยอ่ะเขาต้องหายป่วยถูกไหมครับ
อืม
แต่การที่เขาจะเชื่อมั่นว่าเขามาที่นี่แล้วเขาหายอ่ะ
ครับ
มันไม่ได้สร้างได้ในวันสองวันครับ
อืม
มันสร้างโดยระยะเวลา วันที่คนไข้มากที่สุดอ่ะคือ สี่หมื่น รายนะ โรงพยาบาลเกษมราษฎร์เป็นโรงพยาบาลเอกชนโรงพยาบาลแรกที่เปิด hospital ของโรงพยาบาลเอกชน เปิดวันรุ่งขึ้นเลยครับคำถามคือทำไมเราทำได้คือณตอนนั้นอ่ะต้องบอกว่าทุกคนกลัวโควิดมากเราไม่มีวัคซีนเนาะผมว่างานหนึ่งของผู้บริหารนะคือเราต้องดึงจุดแข็งของแต่ละคนออกมา และเอาจุดแข็งนั้นน่ะมาทำงานมาใช้งานให้ดีที่สุดครับ